พาทุกคนมาซื้อเค้กอีกหนึ่งร้านในตำนานของจังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับอาชีวะนครปฐมเนี่ยนะครับ ทุกๆ สิ้นปีช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่เนี่ยเขาก็จะมีการ เอาเค้กเอาคุกกี้นะครับผลิตมาขายเองโดยนักศึกษาเนี่ยแหละครับเป็นคนทำก็ไปอุดหนุนน้องๆได้เลยนะครับรายได้ส่วนหนึ่งน้องๆก็ได้เข้ากระเป๋าเป็นทุนการศึกษาด้วยครับ แล้วก็เนี่ยผมซื้อเค้กมา1ก้อนคือจะเป็นเค้กแยมพวกนี้ครับผมชอบกินแบบนี้มากกว่าเค้กครีมบอกเลยว่า อร่อยมากๆ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT Journey นะครับ วันนี้พาทุกคนมา ดูบรรยากาศของ การซื้อเค้กช่วงของขวัญปีใหม่ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นที่นิยมของชาวนครปฐมแล้วก็คนหลาย ๆ คนก็รู้นะครับว่าที่นี่ขายเค้กแล้วก็ทำเค้กที่อร่อยและราคาไม่แพงครับ ที่นี่คืออาชีวะนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันว่าที่เนี่ยเขามีอะไรขายบ้างมีเค้กอะไรบ้าง แล้วก็ราคาเป็นยังไงปะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ
เปิดมากว่า 40 ปี
เค้กโบราณ
40 ปีแล้ว
แล้วใช่
ที่นี่ขายอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เราขายในส่วนของเค้กค่ะเราใช้คอนเซปต์ว่าเค้กโบราณวานบุรีค่ะ
ครับ
สังเกตจากการแต่งหน้าเค้กนะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับของขวัญแล้วก็ของฝากได้เลย เพื่อสวัสดีปีใหม่แต่ละปีแต่ละปี
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาเป็นคนทำเลยใช่ไหมครับอ๋
นักศึกษาทำ 100%เลยค่ะ
ด้านในเลยค่ะ
เราสามารถดูด้านในได้เลย
อนั่งทำกันสดๆตรงนี้เลยเนาะ
นั่นคือรายการผลิตวันต่อวันเลย
ดูไหมคะ
อ๋อนี่คือเค้กวันต่อวันเลย
ใช่ ใช่
เดี๋ยววันนี้ หาเอาสักอันดีกว่าเอาไปลองชิม
ได้ค่ะ ยินดีมากๆ
แล้วก็
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเก็บ
เลย
ของดีเราก็มีคุกกี้ค่ะ
บรรยากาศ อ๋อ
ค่ะ
แนะนำคุกกี้
ใช่ค่ะ
ใช
ด้วย
ตอนนี้คุก่กี้เหลือคุกกี้เนยสดอย่างเดียวเลยค่ะ
จริงแล้วเรามี 3 เมนูเนาะแต่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
วันนี้วันที่3เราเปิดเหลือแค่เมนูเดียวแล้วค่ะ
อ๋อเหลือเมนูเดียวแล้ว
ใช่
เราจะเปิดขายกันถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันที่ 31 ธันวาค่ะใช่
31 เราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้มาถึงได้ทุ่มหนึ่งเลยนะ
ใช่มาได้เลย
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บบรรยากาศหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมาก
เสร็จเดี๋ยวอุดหนุนครับเดี๋ยวก็เป็นอาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์ที่อาจารย์สอนเกี่ยวกับเค้กอะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หนูสอนคุณครูการตลาดค่ะ ขายหน้าร้าน
อ๋อ
ส่วนโซนนี้จะเป็นแผนกอาหารหมดเลย เดี๋ยวลงมาดูได้เลยใช่ค่ะ
นี่น้องๆนั่งทำตรงนี้เลย
อันนี้จะเป็นแต่งหน้า
อ๋อ โหวันหนึ่งนี่ปริมาณการผลิตเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เยอะมากค่ะ
กี่พันครับเนี่ย
จริงๆแล้วเราจะมีสต็อกที่สั่งมาก่อนแล้วประมาณ 2,000 ปอนด์แล้วอันนี้เราจะผลิตตามออเดอร์
อ๋อ
ก็คือดูยอดขายหน้าร้านเป็นหลักค่ะ
อ๋อ แสดงว่าสามารถสั่งได้
สั่งได้ก่อนที่จะถึงเทศกาลค่ะ
อ๋อ
ใช่ เราจะมีห้วงเวลาของการสั่งอยู่ ก็คือสั่งผ่านนักเรียนนักศึกษา ซึ่งระหว่างนี้การสั่งผ่านนักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาจะมีรายได้ปอนด์ละ10 บาท
อ๋อ
ใช่เด็กก็จะไปขายกันตามหมู่บ้านตามหน่วยงานราชการต่างๆ
น้องๆก็ได้ค่าขนมกันด้วย
ใช่ก็ได้ค่าขนมไปด้วย
อ๋อ โหดูทุกคนดูบรรยากาศนะครับเนี่ยโห
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลย ก็คือเป็นน้องๆที่ส่วนใหญ่ที่เรียนโภชนาการ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นฝ่ายผลิตจะเป็นอาหารนะคะ ทั้งหมดเลยใช้กำลังคนประมาณ 100 คนต่อวัน
โอ้โห
แล้วเราจะมีช็อกโกแลตแยมนะคะ แยกส่วนกันตกแต่ง
อ๋อ
เด็กทำหมดเลยค่ะ คุณครูนี่เสื้อขาวจะเป็นคุณครูอาหาร
อ๋อนี่เป็นคุณครู
ใช่เขาจะดูความเรียบร้อยเฉยๆ
อ๋อ
ใช่เขาจะบอกว่าอาปาดให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมี
แต่คุณครูจะไม่ได้ลงมาทำเองเลย เพราะว่ามันเป็นการฝึกปฏิบัติของเด็ก
แสดงว่าตรงนี้ก็คือเหมือนกับการให้เด็กได้ฝึกทำงานจริงไปด้วยเลย
100%เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนทฤษฎีกันมาหมดแล้วนี่แหละเป็นเทศกาลที่เด็กได้ฝึกปฏิบัติอย่างแท้จริง
อ๋อ ครับ อ๋อ โอเคแจ๋วมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อกลับบ้านสักอันสองอัน้
ได
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยที่อยากได้แบบเนี้ยอันนี้คือพวกผลไม้หรือว่าไงครับ
อันนี้เป็นพวก
แยมผลไม้
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
เป็นแยม
แล้วก็ลูกเกดแล้วก็
ตัวแยม
เป็นพวกอะไร
จะเป็นออกจะเป็นแยมส้มกับสับปะรดปนกัน
อ๋อโอเคถ้างั้นได้เลยเลือกมาหนึ่งชิ้นเลยจ้ะ
ลูกค้าชอบเป็นแบบเยลลี่เยอะหรือว่าเม็ดมะม่วงคะ
เป็น
เม็ดมะม่วงดีกว่าเม็ดมะม่วงดีกว่า
แล้วก็ลูก
นี่งานอะไร
ครับ ได้เลือกมาเลยจ้ะ
รับ 1 ปอนด์นะ
ครับครับ อันนี้ขายยังไงเอ่ย
อันนี้ 200 ค่ะ
ปอนด์ละ200 ค่ะ
ได้ครับนี่1 ปอนด์นะนี่เราซื้อแบบนี้ไปกินดู อ๋อแล้วก็ใส่กล่องตรงนี้เลย อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆก็จะมีรายได้กันไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ดีค่ะ
ชิมได้นะคะ
อ๋อมีให้ชิมด้วย
ใช่
อันนี้จะเป็น butter ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเค้กครีมนะคะ
อันนี้คือเค้กครีม
ใช่ค่ะ
และอันนี้คือ
อันนี้เป็นเค้ก butter ค่ะ
เค้ก butter ค่ะ
โอเค
butter หมดยัง จะ butter อันนี้ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีโซนคุกกี้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยมีคุกกี้หลายอย่างเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
ตอนนี้ อันนี้เหลือแต่เนยสดแล้วค่ะ
อ๋อหรือแต่เนยสดอันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องใหญ่ 200 ค่ะ
กล่องใหญ่200 กล่องเล็ก 150
แล้วก็อันนี้ 150ค่ะ
อันไหนคือกล่องเล็กอ๋อนี่คือกล่องเล็ก
อันนี้คือกล่องเล็ก 150 บาท
เก็บกล่องเล็กไว้ให้พี่กล่องหนึ่งเดี๋ยวมาเอา
ได้ค่ะ ติดโบไหมคะ
อะไรนะครับ
ติดโบไหมคะ
ไม่เป็นไรกินเอง
โอเคค่ะ
ครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคจ้ะ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับได้เค้กมา ปอนด์หนึ่งครับทุกคนแล้วก็มีคุกกี้นมสดอีกหนึ่งกล่องเดี๋ยวเราลองไปกินกันหมดนี่350เองทุกคนดูดิ สามารถซื้อเป็นของฝากได้เลยแต่เนี่ยผมซื้อไปกินจริงเพราะว่าที่เนี่ยคือเขาอร่อยอยู่แล้วครับคนนครปฐมจะรู้อยู่แล้วล่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปที่รถเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูที่จอดรถด้วยเนี่ยดูบรรยากาศน้องๆอีกทีนึงก่อนบาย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  บายครับบายบายค่ะรอดูวันเสาร์นี้นะช่องช่างภาพพาเที่ยวจ้ะบ๊ายบาย เนี่ยครับสำหรับผมก็คือ จอดรถในซอยนี้เลยครับซอยที่ไปทางวัดไผ่ล้อมเนี่ยทุกคนเนี่ยครับก็คือสามารถเข้ามาจอดในซอยนี้ได้เลยนะครับซอยที่เป็นซอยวัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับ เราก็เดินออกไปนิดเดียวครับประมาณสัก100-200 เมตรได้ที่จอดกว้างครับสะดวกเลยแล้วก็ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องรีบๆโลกๆด้วย แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็อาจจะจอด ในอาชีวะได้นะครับบอกยามไปเลยว่า เรามาซื้อเค้กครับเมื่อกี้ผมถามแล้วเขาบอกว่าสามารถเข้าไปจอดได้ เป็นไงครับทุกคนสำหรับบรรยากาศที่อาชีวะนครปฐม ในการขายเค้กเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้ทุกปีนะครับช่วงใกล้ๆเทศกาลปีใหม่อย่างเงี้ยใครจะหาเค้กหาขนมหาของฝากอะไรอย่างเงี้ยมีเค้กมีคุกกี้นะครับที่เขาขึ้นชื่อน่ะก็แวะมาได้เลย ก็ให้ข้อมูลทุกคนแล้วนะครับสำหรับที่จอดตรงนี้กว้างมากครับตรงข้ามวัดไผ่ล้อมครับก็คือสามารถมาจอดที่นี่แล้วก็เดินออกไปอีกประมาณสัก100-200 เมตรเนี่ยก็ ถึงอาชีวะเลยครับไม่ไกลเลย หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็ ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนอ่ะสามารถจอดแมะไว้ได้เลยจอดปุ๊บแล้วก็รีบลงไปซื้ออะไรเงี้ยได้แต่ผมชอบแบบเนี้ย คือมันไม่ต้องโลกไม่ต้องรีบๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถ ค่อยๆเลือกค่อยๆดูไปได้เลยเงี้ยจอดเงี้ยสบายใจกว่าแต่เดินไกลนิดนึงแต่ก็ไม่ไกลมากครับแป๊บเดียวคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเค้กอาชีวะนครปฐม ที่ขึ้นชื่อของชาวนครปฐมไว้กับทุกคนที่ผ่านเส้นนี้มาแล้วก็จะลงใต้หรืออะไรเงี้ยแวะซื้อของฝากซื้อเค้กซื้อคุกกี้อะไรไปฝากเพื่อนๆญาติๆได้เลยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ